สวัสดีค่ะ เด็กๆ ผู้ปกครองและท่านผู้ชมที่กำลังรับชมรายการอยู่นะตอนนี้นะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ จะต้องขอแนะนำตัวให้กับทุกๆคนได้รู้จักกันก่อนค่ะ ดิฉันคุณครูเนตรพิษกิติพิทักษ์หรือว่าคุณครูปานะคะ พร้อมกับคุณครูอีกท่านหนึ่งค่ะ
ค่ะ ดิฉันคุณครูภาวิณีเจริญทรัพย์นะคะ หรือว่าคุณครูกิฟต์ค่ะ
ซึ่งในวันนี้นะคะ คุณครูก็จะมาสอนนักเรียนนะคะ ในกลุ่มสาระการเรียนรู้เรื่องการงานอาชีพค่ะ นักเรียนเห็นไหมคะว่าอันนี้คืออะไร อันนี้คือฟักทองใช่ไหมคะ แล้วนักเรียนทราบไหมคะว่าฟักทองเนี่ยสามารถเอาไปทำอะไรได้บ้าง บางคนบอกว่าเอาไปแกงใช่ไหมคะ อะไรนะคะ บางคนบอกว่าเอาไปต้มใช่ไหมคะ บางคนบอกเอาไปเชื่อม ถูกต้องแล้วค่ะ แล้วเราสามารถเอาไปทำอะไรได้อีกบ้างคะ สังขยาฟักทองใช่ไหมคะ ขนมไทย ถูกต้องแล้วค่ะ คำตอบที่นักเรียนตอบมาทุกคำตอบนะคะ ถูกต้องหมดเลยค่ะ แต่วันนี้นะคะคุณครูจะนำฟักทองเนี่ยค่ะ เอามาทำขนมอีกชนิดหนึ่งค่ะ ที่หลายๆคนนะคะ อาจจะยังนึกไม่ถึงนะคะ นั่นก็คือข้าวเกรียบฟักทองค่ะ พอรู้แบบนี้แล้วนะคะ นักเรียนอาจจะเอ๊ะ มันคืออะไรใช่ไหมคะ คุณครูก็เลยจะมาสอนวิธีการทำข้าวเกรียบฟักทองที่แสนอร่อยกันค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปเริ่มทำกันนั้นนะคะ เดี๋ยวจะต้องให้คุณครูกิฟต์นะคะ เป็นคนอธิบายส่วนผสมที่จะต้องใช้กันก่อนค่ะ
ค่ะ ขอบคุณคุณครูปาค่ะ ค่ะก่อนที่เราจะไปเรียนรู้ขั้นตอนหรือวิธีการทำข้าวเกรียบกันนะคะ เพื่อความสะอาดให้เด็กๆใส่ผ้ากันเปื้อนก่อนนะคะ แล้วก็ถุงมือทุกครั้งก่อนทำอาหารนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเรียนรู้ส่วนผสมของการทำข้าวเกรียบกันก่อนนะคะ อย่างแรกเลยก็คืออะไรคะ ฟักทองนะคะ ฟักทองในที่นี้เราจะใช้ฟักทอง 200 กรัมนะคะ ต่อไปก็คือแป้งมันนะคะ แป้งมันเราจะใช้แป้งมัน 200 กรัมค่ะ ต่อไปเราจะใช้เกลือค่ะ เกลือเราจะใช้ 1 ช้อนชานะคะ ต่อไปจะเป็นพริกไทยนะคะ พริกไทยเราจะใช้ 1 ช้อนชานะคะ ต่อไปจะเป็นกระเทียมนะคะ กระเทียมเราจะใช้กระเทียม 1 ช้อนชาค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นน้ำตาลทราย น้ำตาลทรายเราจะใช้2ช้อนโต๊ะค่ะ อันนี้เดี๋ยวเราขอทวนส่วนผสมก่อนนะคะ ส่วนผสมแรกก็คือฟักทอง ต่อไปก็คือแป้งมัน ต่อไปก็คือเกลือ ต่อไปก็คือพริกไทยนะคะ ต่อไปก็คือกระเทียมนะคะ ต่อไปก็คืออย่างสุดท้ายก็คือน้ำตาลนะคะ เมื่อสักครู่เราได้รู้จักส่วนผสมแล้วใช่ไหมคะ ต่อไปนี้เราถึงขั้นตอนในการทำแล้วนะคะ ขั้นตอนแรกเดี๋ยวคุณครูให้คุณครูปานะคะ เป็นคนสาธิตวิธีการทำนะคะ และคุณครูเป็นคนบรรยายให้นะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ หยิบฟักทองมา และหนูก็หั่นฟักทองเป็นชิ้นๆนะคะ คุณครูปาได้ชิ้นฟักทองแล้วนะคะ เสร็จแล้วเราหยิบมีดปอกผลไม้นะคะ เพื่อที่เราจะได้ปอกเปลือกฟักทองนะคะ แต่เวลาเด็กๆใช้มีดให้เด็กๆระวังด้วยนะคะ ขั้นตอนนี้ให้เด็กๆระวังในการทำนะคะ ค่อยๆทำนะคะ ไม่ต้องรีบ ก็จะได้ฟักทองแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไป เราจะนำฟักทองเนี่ยไปใส่หม้อซึ้งนะคะ เสร็จแล้วเราจะนึ่งฟักทองไว้ 30 นาทีค่ะ เราใช้ไฟกลางๆในการนึ่งฟักทองนะคะ ทีนี้เรานึ่งฟักทองแล้วใช่ไหมคะ เราไปดูฟักทองกันก่อนเลยค่ะ เราได้ฟักทองที่สุกแล้วนะคะ ทีนี้เราจะนำฟักทองไปใส่กะละมังนะคะ เดี๋ยวจะให้คุณครูปาช่วยคุณครูกิฟต์นะคะ โดยถ้าเราจะตักใส่กะละมังให้เราเตรียมทัพพีกับช้อนในการตักฟักทองขึ้นมานะคะ
ครูกิฟต์ค่ะฟักทองสีสวยมากเลยค่ะอย่างนี้เรามีเทคนิคในการที่จะเลือกฟักทองยังไงบ้างคะ
ค่ะ ขอบคุณคุณครูปาค่ะวันนี้ครูมีเทคนิคในการเลือกฟักทองนะคะในการเลือกฟักทองเราเลือกใช้ฟักทองที่แก่นะคะในการดูเราจะดูยังไงนะว่าฟักทองนี้เป็นฟักทองที่แก่หรือยังให้หนูดู 1 คือดูสีฟักทองนะคะสีฟักทองที่แก่ต้องเป็นสีฟักทองที่เข้มนะคะ 2 ก็คือใช้จากการฟังเสียงค่ะให้เด็กๆเคาะดูนะคะถ้าฟักทองนั้นแก่เสียงที่ได้ก็จะดังตึบตึบตึบนะคะส่วนฟักทองที่อ่อนเสียงที่ได้ก็จะดังแปะแปะแปะ ฟักทองที่อ่อนอันนี้ใช้ไม่ได้นะคะเราจะใช้ฟักทองที่แก่ค่ะ เรามาดูขั้นตอนต่อไปนะคะขั้นตอนต่อไปเราจะตักส่วนผสม ใส่ ลงไปในกระมังนะคะส่วนผสมในที่นี้ก็คือจะมีน้ำตาลกระเทียมเกลือแล้วก็พริกไทยค่ะเดี๋ยวจะให้คุณครูปาเป็นคนตักให้นะคะ อย่างแรกเลยก็คืออะไรคะครูปา
น้ำตาลค่ะ
น้ำตาล2ช้อนโต๊ะนะคะ อย่างที่2ก็คือเกลือ1ช้อนชานะคะ ต่อไปนะคะก็คือพริกไทยค่ะ1ช้อนชาค่ะ ต่อไปก็คือกระเทียมค่ะ1ช้อนชาค่ะ ต่อไปนี้เราจะคนส่วนผสมให้เข้ากันก่อนนะคะก่อนที่เราจะนำแป้งมาใส่นะคะ เราก็บี้เดี๋ยวจะให้คุณครูปาบี้ฟักทองกับส่วนผสมนะคะ บี้หรือบดฟักทองกับส่วนผสมให้เข้ากันนะคะโดยให้เป็นเนื้อเดียวกันทั้งหมดเลยนะคะ ได้หรือยังคะคุณครูปา
ได้แล้วค่ะ
ได้แล้วนะคะ พอเราได้แล้วส่วนผสมต่อไปเราจะใส่แป้ง200 กรัมนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ พอเสร็จแล้วเราจะใช้ฝ่ามือในการนวดนะคะโดยเราจะกดใช้บริเวณสันมือในการกดนวดนะคะ เราจะคนก่อนนะคะ คนให้แป้งเข้ากับฟักทองและส่วนผสมต่างๆนะคะ คุณครูจะใช้2มือเลยนะคะ เราจะนวดจนกว่าส่วนผสมทั้งหมดเป็นเนื้อเดียวกันนะคะ
ครูกิฟต์คะอย่างนี้เรามีวิธีการนวดยังไงไหมคะให้การลงน้ำหนักมือยังไงคะเพราะว่าเดี๋ยวบางทีเด็กๆอาจจะสงสัยอะค่ะ
อ๋อขอบคุณคุณครูปาค่ะคือขั้นตอนวิธีในการนวดนะคะให้หนูใช้ฝ่ามือลงน้ำหนักไว้ที่ฝ่ามือนี้นะคะแล้วหนูก็หมุน กระมังไปเรื่อยๆค่ะ
แล้วเราจะรู้ได้ยังไงคะว่ามันพร้อมแล้วอะค่ะครูกิฟต์
อ๋อถ้า เนื้อที่ได้นะคะจะเป็นเนื้อละเอียดเนื้อเดียวกันทั้งหมดเลยค่ะแล้วก็จะเป็นสีเดียวกันทั้งหมดเลยค่ะก็คือพร้อม ใช้ได้ค่ะ
ค่ะ
เห็นไหมคะเด็กๆคุณครูปาดูสิคะเนี่ยค่ะ มันจะเป็นสีเดียวกันหมดเลยนะคะ
แล้วรู้สึกว่าแป้งจะไม่ติดกระมังแล้วนะคะตอนแรกนี่จะแห้งมากเลยพอนวดไปสักพักหนึ่งมันก็จะเริ่มเปียกแล้วนะคะ
ใช่ค่ะ เนี่ยจะได้สีเดียวกันแบบนี้นะคะ เด็กๆ
ขั้นต่อไปคืออะไรคะครูกิฟต์
ขั้นตอนต่อไปนะคะเราได้ก้อนแป้งมาแบบนี้แล้วให้หนูแบ่งก้อนแป้งเป็นทั้งหมด4ส่วนค่ะ
เราจะกะยังไงคะครูกิฟต์
ถ้าหนูมีเครื่องชั่งที่บ้านนะคะหนูก็ใช้เครื่องชั่งได้เลยค่ะแต่ถ้าหนูไม่มีเครื่องชั่งหนูก็กะใช้สายตากะเอานะคะให้ได้4ส่วนเท่าๆกันค่ะ
อืม
เดี๋ยวคุณครูจะแบ่งกับคุณครูปานะคะคุณครูปา 2 ส่วนจ้า
ค่ะเป็นสี่ส่วนนะคะ
คุณครู2ส่วนนะคะ ขั้นตอนต่อไปเราจะทำอะไรทราบไหมคะครูปา
ทำอะไรต่อคะ
เดี๋ยวเราจะปั้น แท่งแป้งนี้นะคะ ให้หนูคลึงที่ฝ่ามือให้เป็นแท่งอะค่ะหรือทรงกระบอกนะคะ โดยแท่งนี้ไม่ยาวจนเกินไปหรือเล็กจนเกินไปนะคะแล้วหนูก็กดที่ปลายแท่งแป้งนะคะ ให้ได้รูปทรงที่สวยงามค่ะ
ใช้ได้ไหมคะแบบนี้คุณครู
เยี่ยมเลยค่ะครูปา หนูก็ทำให้ครบทั้งหมด4แท่งนะคะ เด็กๆสงสัยไหมคะว่าทำไมต้องปั้นแท่งแป้งทั้งหมด4ส่วนหรือจะต้องทำขนาดเท่านี้เพราะอะไรทราบไหมคะ ก็เพราะเมื่อเวลาเราลงไปนึ่งปุ๊บถ้าแท่งแป้งนี้ใหญ่จนเกินไปจะทำให้แท่งแป้งไม่สุกค่ะและเมื่อนำไปทอด แท่งแป้งที่ไม่สุก เวลาทอดก็จะไม่ฟูขึ้นค่ะ ไหนดูสิคะ
ใช้ได้ไหมคะครูกิฟต์
โอ้ดีเลยค่ะเยี่ยมเลยคุณครูปา เราจะได้แท่งแป้งแบบนี้แล้วนะคะเสร็จแล้วเราจะนำแท่งแป้งนี้ลงไปนึ่งที่หม้อนึ่งค่ะก่อนที่เราจะนำไปนึ่งนะคะให้หนูนำใบตอง มารองไว้ที่ซึ้งนึ่งก่อนนะคะเพื่ออะไรทราบไหมคะเด็กๆเพื่อที่ว่าเรานำใบตองไปรองใช่ไหมคะเพื่อที่ว่าแท่งแป้งนี้จะได้ไม่ติด ที่ซึ้งนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราจะนำใบตอง ไปวางไว้ที่ซึ้งนึ่งก่อนนะคะแต่เราไม่ใส่ไปทั้งแผ่นแบบนี้นะคะเพราะอะไรรู้ไหมคะเวลา ไอน้ำลอยขึ้นมามันจะไม่โดนแท่งแป้งโดยตรงให้เราฉีกเป็นเส้นๆค่ะ ฉีกเป็นเส้นๆเพื่อที่ว่าไอน้ำด้านล่างจะได้ระเหยขึ้นมาโดนแท่งแป้งด้วยนะคะ แท่งแป้งเราจะได้สุกเร็วๆค่ะ แต่ทีนี้ครูว่าใบตองยังไม่พอค่ะให้ แตะน้ำมันนิดนึงนะคะลงไปในใบตอง เพื่อแท่งแป้งจะได้ไม่ติด ใบตองนะคะ ถูๆลงไปที่ใบตองนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะครูปาทีนี้ครูปาสามารถนำแท่งแป้งใส่วางไว้บนใบตองได้เลยค่ะ
ค่ะ วางแบบไหนก็ได้เลยไหมคะครูกิฟ
ค่ะแต
ตรงนี้เลยนะคะ
่
คะ
วางก็คือห้ามวางติดๆกันนะคะเพราะเวลาแท่งแป้ง
อ๋อ
สุกแล้วแท่งแป้งอาจจะติดกันได้ค่ะให้วางห่างๆกันค่ะ
ค่ะ
เราก็จะได้แท่งแป้งทั้งหมด4แท่งเรียบร้อยแล้วนะคะเสร็จแล้วหนูก็ปิดฝาค่ะ ขอบคุณครูปาค่ะ ปิดฝา แล้วเราก็ รอเวลา ประมาณ60นาทีนะคะคุณครูปาทีนี้ไฟที่เราใช้ในการนึ่งแท่งแป้งเราจะใช้ไฟ กลางๆนะคะไม่แรงจนเกินไปหรือว่าไม่อ่อนจนเกินไปค่ะ ค่ะเด็กๆเดี๋ยวเราไปดูแท่งแป้งกันนะคะ เดี๋ยวให้คุณครูปาถือก่อนนะคะเดี๋ยวเราจะใช้ทัพพีในการตักแท่งแป้งขึ้นมานะคะ เดี๋ยวคุณครูจะตักแท่งแป้งขึ้นมานะคะเหตุผลที่คุณครูใช้ทัพพีในการตักแท่งแป้งนะคะก็คือเวลาที่แท่ง ข้าวเกรียบสุกแล้วจะเหนียวนะคะแล้วก็ร้อนมากเราจึงใช้ทัพพีในการตักค่ะ เดี๋ยวให้คุณครูปาถือจานนะคะ แต่ครูคิดว่ามันน่าจะตักไม่ได้ครูจะใช้ช้อน ในการดันช่วยนะคะ ระวังมือนะคะครูปา เด็กๆก็ต้องระวังด้วยนะคะขั้นตอนนี้ ได้แล้วค่ะครูปา เสร็จแล้วเรานำแท่งแป้งที่ได้นำมาห่อก็คือใช้แล้วห่อคะถุงพลาสติกหรือถุงแกงธรรมดาเลยค่ะ แล้วก็ใช้ยางจำนวน2เส้นด้วยนะคะในการมัดหัวแล้วก็ท้ายค่ะ เดี๋ยวเด็กๆดูคุณครูสาธิตนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะตักแท่งแป้ง ลงไปในถุงนะคะ ให้เด็กๆระวังด้วยนะคะ เพราะแท่งแป้งจะร้อนมากเลยนะคะ เสร็จแล้วนักเรียนก็ พันแท่งแป้งค่ะ แล้วก็มัดหัวแล้วก็มัดท้ายค่ะให้แน่นเลยนะคะ เดี๋ยวครูปาช่วยครูกิฟก่อนค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวให้คุณครูปาถือนะคะเดี๋ยวคุณครูกิฟจะมัดให้นะคะให้เด็กๆนำยางมามัด แท่งแป้งหัวแล้วก็ท้ายเลยค่ะ มัดให้แน่นเลยนะคะ ระวังมือนะคะ เราได้มัดหัวแล้วต่อไปเราจะมัดอีกด้านหนึ่งค่ะเห็นไหมคะ ในระหว่างนี้คุณครูปาจะบิดเพื่อให้แท่งแป้งนี้แน่นนะคะ
แล้วในขั้นตอนเนี้ยค่ะต้องมีคนมาช่วยไหมคะคุณกิฟต์
ถ้ามีคนช่วยได้ยิ่งดีเลยค่ะเหมือนในวันนี้คุณครูปามาช่วยคุณครูกิฟต์นะคะ
ค่ะในขั้นนี้นะคะนักเรียนก็อาจจะให้นะคะผู้ปกครองที่บ้านนะคะช่วยนักเรียนในการทำด้วยก็จะได้สร้างความสัมพันธ์อันดีกับครอบครัวสนิทกันมากขึ้นนะคะเพราะบางขั้นตอนก็อันตรายแล้วก็ร้อนด้วยใช่ไหมคะคุณกิฟต์
ใช่ค่ะครูปา คุณครูปาลองโชว์ให้เด็กๆดูสิคะอ้าวเราก็จะได้แท่งแป้งแบบนี้นะคะแต่เหตุผลที่คุณครูนำมาห่อถุงพลาสติกทราบไหมคะเพราะอะไรเพราะว่าเวลาคุณครู จะนำไปแช่ตู้เย็นแท่งแป้งนี้จะได้ไม่ติดกันค่ะขั้นตอนต่อไปคุณครูจะนำแท่งแป้งนี้ไปแช่ตู้เย็นนะคะซึ่งในการแช่ตู้เย็นเราจะไม่ได้แช่ช่องฟิตนะคะ เราจะนำแท่งแป้งนี้ไปแช่ตู้เย็น เป็นเวลา 24 ชั่วโมงนะคะ คุณครูได้แท่งแป้งที่นำไปแช่ตู้เย็นมาแล้วนะคะต่อไปนี้คุณครูจะนำแท่งแป้งนี้มาแกะยางออกแล้วก็แกะถุงออกและนำไปฝานเป็นชิ้นๆนะคะเด็กๆดูตามคุณครูไปเลยนะคะ เดี๋ยวให้คุณครูปา ช่วยคุณครูกิฟต์ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะแกะยาง ออกก่อนนะคะ เด็กๆทราบไหมคะว่าทำไมเราถึงต้องนำไปแช่ตู้เย็นเพราะอะไรทราบไหมคะก็เพราะว่าที่เรานำไปแช่ตู้เย็น เพื่อที่แท่งแป้งนี้จะได้แข็งตัวมากกว่าเดิมนะคะ แต่ ไม่ต้องไปแช่ช่องฟิตนะคะเพราะถ้าแช่ช่องฟิตมันจะแข็งมากเลยค่ะจะทำให้เวลาที่เราหั่นหรือเวลาที่เราฝานจะฝานลำบากนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะได้แท่งแป้งออกมาแล้วนะคะ เสร็จแล้ว เดี๋ยวให้คุณครูปาหยิบมีดปอกผลไม้ค่ะ เสร็จแล้วเราจะฝานเป็นชิ้นๆนะคะ
ค่ะ
ฝานแท่งแป้งเป็นชิ้นๆนะคะ
แบบนี้หรือแบบนี้คะครูกิฟต์
เดี๋ยวคุณครูกิฟต์ทำให้ดูก่อนนะคะ
ค่ะ
ก็คือหนูวางต่ำๆหน่อยนะคะ แล้วก็หาภาชนะมาลองนะคะ เช่น จานก็ได้ค่ะ เพื่อที่ว่าเวลาเราฝานจะได้ไม่กระเด็นไปข้างนอกนะคะ ให้เราฝานได้เลยค่ะ ค่อยๆฝานนะคะ คุณครูปาจะทำด้วยก็ได้ค่ะ ค่ะเด็กๆหลังจากที่เราหั่นเรียบร้อยแล้ว เราจะได้เป็นแผ่นแบบนี้นะคะ ให้หนู ใส่ถาดหรือใส่กระด้งที่บ้านนะคะ และนำไปตากแดด เป็นเวลาจำนวน 1-2 วันนะคะ หลังจากที่เราตากเสร็จแล้วเราจะได้แท่งแป้งแบบนี้นะคะ ให้เด็กๆนำไปทอดได้เลยค่ะ ขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวคุณครูจะ ตั้งกระทะและเทน้ำมันลงไปนะคะ เทน้ำมันลงไปเลยนะคะ ไม่ต้องเยอะมากนะคะ ให้พอดีกับ ข้าวเกรียบของเรานะคะ และเราก็เตรียมอุปกรณ์ก็คือตะหลิวในการทอดนะคะ เราจะทดสอบว่าน้ำมันของเราร้อนหรือยังให้หนูลองหย่อนข้าวเกรียบลงไป1ชิ้นค่ะ ถ้าข้าวเกรียบที่หย่อนลงไปแล้วไม่ฟูขึ้นมา แสดงว่าน้ำมันนั้นยังไม่ร้อนค่ะ
แล้วลักษณะนี้ใช้ได้ไหมคะครูกิฟต์
ยังค่ะเดี๋ยวต้องรอก่อนนะคะ
ยังนะคะ อ๋อถ้าจมก็คือยังใช้ไม่ได้นะ
โอ้ย แต่ใกล้แล้วค่ะ แต่ขั้นตอนการหย่อนลงไป เวลาการทอดให้หย่อนลงไป 10-15 ชิ้นพอค่ะ ไม่หย่อนเยอะจนเกินไปนะคะ
ทีนี้ใส่หลายอันเลยได้ไหมคะครูกิฟต์
ได้ค่ะ แต่ไม่ต้องเยอะมากนะคะ 10-15 ชิ้นพอค่ะ
ค่ะเพราะอะไรคะ
เพราะเวลาแท่งแป้งสุกแล้วจะ ฟูเต็มกระทะนะคะ
อ๋อ
จะทำให้สุกไม่ทั่วถึงค่ะ
ค่ะ
พอข้าวเกรียบลอยขึ้นมาแล้วนะคะเป็นอันใช้ได้ค่ะมีสีเดียวกันอย่าให้ สีเข้มจนเกินไปนะคะ ลองอีกครั้งหนึ่งสิคะครูปา ในระหว่างนี้ให้หนูคนไปด้วยนะคะ
ทำไมคะคุณครู
เพื่อที่ว่าเวลาทอดข้าวเกรียบจะได้ทั่วถึงกันค่ะจะได้สุก ทั่วถึงค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราจะได้ข้าวเกรียบ ที่พร้อมทานแล้วค่ะ ได้แล้วค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ เราก็ได้ข้าวเกรียบฟักทองที่แสนอร่อยนี้ไปทานเล่นกันแล้วนะคะ แล้วนอกจากที่นักเรียนจะได้ข้าวเกรียบฟักทองแล้วเนี่ยนักเรียนอีกสิ่งอื่นนะคะ ที่นักเรียนจะได้ก็คือ นักเรียนจะได้ฝึกความอดทนใช่ไหมคะ เพราะว่ากระบวนการต่างๆ ที่นักเรียนทำเนี่ยใช้เวลาพอสมควรเลยถูกต้องไหมคะ แล้วสองนะคะ สิ่งที่นักเรียนจะได้ก็คือ เด็กๆไม่สามารถทำข้าวเกรียบนะคะ ในบางขั้นตอนได้บางขั้นตอนต้องใช้ไฟถูกไหมคะ อาจจะเกิดอันตรายหรือว่าวิธีการมัดเมื่อกี้ อาจจะต้องสองคนช่วยกัน เด็กๆก็ได้สร้างความสัมพันธ์อันดีนะคะ กับคนในครอบครัวนักเรียนค่ะ แล้ว3นะคะ สิ่งสุดท้ายเลยก็คือ พอนักเรียนนะคะ ฝึกเกิดความชอบแล้วเนี่ยทานเล่นอร่อยจังเลยนะคะ ฝึกทำไปเรื่อยๆนะคะนำไปต่อยอดเกิดความชำนาญ แล้วสามารถทำขายได้อีกด้วยค่ะ ก็จะสร้างรายได้นะคะ ให้กับตนเอง แล้วก็คนในครอบครัวได้ด้วยค่ะ อย่างข้าวเกรียบตรงนี้นะคะนักเรียน ทราบไหมคะว่ารายได้นะคะ สามารถได้ถึงครึ่งต่อครึ่งเลยนะคะ อย่างห่อนี้นะคะครูปากับครูกิฟก็ขายกันที่โรงเรียนนะคะ ถุงละ10 บาทค่ะ สำหรับวันนี้นะคะครูปากับครูกิฟนะคะ ก็ต้องขอจบการสอนในกลุ่มสาระการเรียนรู้การงานอาชีพไว้แต่เพียงเท่านี้ค่ะ แล้วหวังว่าเราจะได้พบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ